ตุนเดี๋ยววันนี้พี่จะเป็นคนขับให้ตุนนะรอบที่แล้วตุนเป็นคนขับให้พี่เดี๋ยวพี่รอบนี้พี่ขับให้แล้วตุนเป็นคนยิงแล้วกัน
ได้เลยจัดไป
มาเรามาลองเล่นกันดูแล้วทำไมต้องว่าแต่ทำไมเราต้องแต่งตัวเหมือนกันวะเนี่ย
ว่ามีพี่หนุ่ยสองคนไงพี่หนุ่ยแบบมีคาถาแยกเงาพันล่าง
โอ้แล้วเดี๋ยวกันนะแล้วพี่ต้องซูมหน้าใครวะเนี่ยซูมเวลาซูมนี่พี่งงรู้ไหมเนี่ยหรอท่าเดี๋ยว
<laughs> เหมือนกันเลย
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่า
ไปครับ
จัดไป ลงไหนกันดี
พี่ต้องลงท่ามกลางศัตรู
จัดไป
ระดับเราแล้ว
ใช่อยากบวกร่างกายอยากปะทะ
เฮ้ยมันลงแล้วพี่เดี๋ยวตรงไหนคนลงเยอะไปอีกไปเลยไปเลยเออสวย
สองคัน เฮ้ยนี่ที่คันไปวะ มา
โอ้ยเต็มเลย
เจอกันหน่อยน้องชาย
ไอ้นั่นมาคนเดียวพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังมาคนเดียวใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ ก็โดนสิครับบอกเลย
คันหลังคันหลังคันหลัง NW NW
ครับผมถ้าคันหลังต้องเกาครับผม
ครับผม เดี๋ยวนะ
พาม อันหนึ่งนะหาก่อน
<laughs>
ไม่ลงไหนกันแล้วอ่ะ
NW
NW P
หายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
เออ เฮ้ยนี่ข้างหน้ามีครับ
พี่เอ้ยสีเหลืองพอดี พี่ขับตรงกำแพงก็ได้นะไม่ต้องขับไปหาเออ
โอเค
ไปไหนแล้ววะ
น้องไปไหนวะ
ชืบ
โอ้ไม่พ้นแล้วเนี่ยเอ้ยติด
โอ้โหไปไหนกันหมดพี่นู่นสีเหลือง
โอเคเดี๋ยวข้างหน้ามีสีเหลืองกัน
โอเค
อยากขับหาคนก่อน
โอ้ยสีเหลืองสองอันเลย
ใช่
คนหายไปไหนเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ
เมื่อกี้ลงต้อง4 คันนะตรงเนี้ย
ใช่ อะไรครับเนี่ย
หายเฉย ขับเรื่อยๆกัน
จัดไป นั่นแหละเต็มแล้วทีเนี้ยผมก็จะมี M79 นะฮะ
สวย ชึบเรียบร้อยอันนี้ก็หากระสุน
อ่า ใช่แล้ว
เน้นหากระสุนสีแดงๆ เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ยพี่หลัง
หลังมาหลังมา กับ
มาดิมาดิ
รถกัน
M79 เอ้าโอ้ติดหัวพี่
ลงไปดิ เฮ้ยโซน
มันโดน M79 ผมหนีไปเลยเมื่อกี้
ได้เหรอ
ใช่ใช่มันโดน M79 แล้วมันหนีเลย เจ็บมากอ่ะเมื่อกี้
ไปไหนแล้ววะ
มันหนีไปทางสุสานพี่ นี่เก็บกระสุนก่อนกระสุน
เฮ้ยนี่ข้างๆตุนหลัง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 ตุน
เรียบร้อยอ๋อ
สวยสวยสวย อ๋อไป
อยู่แล้ว
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลัง
เฮ้ยพี่กระสุน
หลัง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 ตุนหลังอย่างหลัง นี่ข้างๆเลย
เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหหลบหลบหลบนี่นักขับขั้นเทพ
พี่มันไปแล้วมันไปแล้วไปนู่นแล้ว
ตอนนี้ก็พี่จับติด
ไปแล้วมันหนีแล้วมันโดน M79 เกาะรถแตกไปแล้วตอนนี้
จะไปไหนน้องจะไปไหนเฮ้ยนี่
ไปไหนแล้ว ฮะ เฮ้ยเฮ้ยใครยิง
ซ้ายมือเราตุน
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
ไปขวาแล้ว มี2 คันนะเนี่ย
มีสองคัน
แป๊บนึง
M79
พี่เอาทางไหนกันเดียวเนี่ยงงหมดแล้วสวยตุนสวย
ตาย กระสุน M79 ผมเหลือนัดเดียว
เฮ้ยแป๊บนึงอู้ถอย มันมีกี่ตัว
พี่เราต้องไปเก็บปืนไอ้พวกนั้นก่อนเอ้ยนี่ได้แล้ว
นี่ สวย
เอ๊ะ กระสุนสองนัดแล้วตอนนี้
นี่ด้วย นี่ด้วยนี่ด้วย
ข้างบน ลุยพี่
มา น้องมันเลี้ยวหนีอ่ะ
ไปไหนไปไหน
น้องจะไปไหนเรามีเทอร์โบ ไปก่อน2 เม็ดโดนไปเต็มๆเอาอีก2 เม็ดเต็มๆอีก2 เม็ดอีก 2 เม็ด
พี่จะตามน้องไปทุกที่ M79 เอ้ยเลยไม่กระสุนหมดแล้ว
เจียวตูดเจียวตูด สวยน้องสวย โหดจัดโหดจัดกูนี้โหดจัด จัดจ้านในย่านนี้
ขับล่าเลย นั่น
เร่ง speed
พี่ผมต้องการกระสุน M79 อีก
ได้เดี๋ยวหาสีแดงให้เนี่ย
มันเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพมาก
โคตรโหด
โอ้
เฮ้ยข้างหน้ามีตุนข้างหน้ามีตรงหิน
เฮ้ย สองคัน
สองคันอ้าวโห3 คันตุนเฮ้ยเดี๋ยว
M79 M79 เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ตุนซ่อมก่อนที่ตุนซ่อมก่อนหน่อยซ่อมก่อนหน่อยตุนซ่อม
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วหนีพี่หนีก่อนหนีก่อน
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ปึ๊บโอเคเอาก็
โอเค พี่หนีจาก red zone ด้วยผมเปิด red zone
พี่กดอยู่พี่กดอยู่ ซ่อมโอเค
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
โคตรตึงโคตรตึงมาพี่พร้อมแล้วตุน
พี่โดนล็อกเป้าโดนล็อกเป้า
พลังเข้า อุ้ยโดน
มาดิ
ไปไหนอะ
จะสู้ป่ะ
ไปไหนอะตุนขอ M9 แม่นแม่น
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
แม่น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  นี่หมุนรัวๆเนี่ย
ขับวนกันอยู่อย่างเงี้ยมันหนีมันหนีมันหนีมันเจ็บมันเจ็บ
เอาดิ ไปไหนไปไหนไป2
ตามตามพี่ตาม
เมตร
สวยสวย มันไปไหนแล้วอะ
มันดักมันดักนู่นไปนู่น จะไปไหนล่ะกระสุนพี่หมดตุน
โอเคไม่เป็นไร
ต้องยิงแล้ว
ผมมีกระสุนอยู่ ไปไหนเนี่ยไปนู่นไปนู่น
นู่น ไม่รู้หรอก
ล่าล่าเอ้ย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 
ไปไหนอะ
ตายตาย
ไปไหนจ๊ะ
โคตรมัน
ตึงจัด จัดจ้านในย่านนี้บอกเลย
กระสุนพี่กระสุนกระสุน
โอเคครับ
โอเค
แวบ ข้างในอีก
มีใครจะมาอีกไหม
ไหนใครห้าวไหน ใครห้าวมาดิครับ
นะไม่มีใครกล้ากับเราเลยอะ
โอ้ติ๋มหมดเลยว่ะเดี๋ยวเฮ้ยซ้ายบนมี red zone ในแผนที่
ตาม
ตรงไหนมี red zone เราไป ที่ไหนมี red zone เราจะไปยิงเฮ้ยซ้ายมือนี่เสียงรถ ข้างหน้าตุนข้างหน้า
ยังไงเฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้าก็มีอู้เดี๋ยวเอาทีคัน
เอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน
ไปไหนน้องไปไหน
คันนี้มีคันมาคนเดียวมาคนเดียว
คนเดียวจ้ะคนเดียวเราเก่งเราเก่งเราลุมเรียบร้อยเฮ้ยหูซ้ายข้างหลังเลยตุนหลังเข้าหลังเข้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
หลังเข้า อยู่ไหนจ๊ะ ขวาบนก็มีซ้ายล่างก็มี
เจ็บหนักอะบอกเลย
เดี๋ยว ปึ๊บ
เฮ้ยเอาข้างบนพี่เอาข้างบน
เอาตรงบนก่อนตรงบนก่อน ขอจอดยิงยังไงวะเนี่ยทำไมมันเหมือนนิ่งๆอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเละเทะ
นี่
เราล่าไอ้นี่อีกทีนึง
โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อยเอามันเสียชีวิต
สวยตุน อ้าวดู red zone เหรอ กระสุนที่หมดแล้วตุนข้างหน้าเลย
เดี๋ยวพี่ซ่อมเกาะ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 ไม่ได้พี่
มีพี่มี
เกาะจะแตกพี่
โหไม่โดน
พี่ก่อนจะแตกพี่ก่อนจะแตกเราโดน
เฮ้ยยิง หาเลือดหาเลือด
ถอยก่อนถอยก่อน ผมซ่อมก่อนไม่มันไม่ขึ้นเมื่อกี้
หาเลือดหาเลือด เอาเหรอ ตอนนี้พี่หาเลือดก่อน เลือดจะเป็นสีเขียวได้ละสวย
ได้แล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
หากระสุนต่อไปหากระสุน โอเค
เฮ้ยสวยได้
เก็บของก่อนมาไอ้คันเมื่อกี้ไหนขอล้างมือหน่อย ขอแก้มือหน่อยอุ้ยเนี่ยหน้าเลย
นี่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 
โหเหรอจ๊ะยิงหลบไอ้หลบได้
เรียบร้อย M79
สวยตุนสวยเออนั่นงั้นสิวะ
ว้าว เล่นกับใครไม่เล่นเหลือคนเดียว
หาละ คนเดียวยังไงดี อย่างนี้เราต้องลุมยิง แต่
ต้องเจอ M79
ใช่ เราต้องไม่ประมาทครับผมคนสุดท้าย ไม่ใช่เขาหันมาสวน M79 ใส่หน้าเรา2เม็ดเราแตกนี่ฮาเลยนะ
ก็แม่นเกิน
2เม็ดเข้าหัวอะไรอย่างเงี้ยไปไหนเอ่ยคันสุดท้าย
คนสุดท้ายนี่ แสดงว่าเขาจะยิงเราไม่ได้
ใช่เขาต้องเลือกระหว่างจะขับหนีหรือจะยิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตกใจ
เออก่อรถก่อรถก่อรถ แล้วมาเก็บเฉยๆมาเก็บทุย
โอเค เติมเกาะแล้วเรียบร้อย
สวย นี่เก็บไปเรื่อย ของโคตรแน่นอ่ะบอกเลยว่าของแน่นมาก
กระสุน M79 ผมมี20ลูกอะพี่ตอนนี้
<laughs>
ตันแล้วเนี่ยมันตัน20ลูก
น้องเขาไปไหนอ่ะน้องเขาจอดนิ่งวะเนี่ย
ไปไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ขวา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 ขับออกไปเลยขับออกใช่ใช่ขับออกนี่เลย
ว่าไง ไปเลย แล้วก็ไปทะลุเอา ทะลุขวาเฮ้ยเจอแล้วโรงเรียน
นู่นนู่นนู่นโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน อ๋อไปไหนแล้ววะ
ขบวนขบวน น้องมาให้พวกพี่ไล่ยิงได้ดีไปไหน
มา
เฮ้ยติดป้อม น้องนอน
M79
นอนมามอบมามอบนี่ไงจอดยิงสวย
อือ อือ อืออืออือ
แตกหมดจ้า
อย่างมันนะครับ
โหดเกิน ยังไงก็แชมป์ นี่ตีลังกาม้วนหน้าโชว์ไป2ตลบ กี่คิวเนี่ยโห12คิว
โอ้โหโคตรเดือด
โคตรเดือดเดือดจัดบอกเลย